สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องน้ำเนาะค่ะ วันนี้มีเลขล่างอย่างเดียวเนาะค่ะหนูลงว่าแม่หนูลงไปแล้วดิแม่นบอ วิ่งล่างอย่างเดียวแม่หนูลงแล้วดิ คุณพ่อคุณแม่ว่าบ่เห็น มีแต่จับคู่ล่างสันดอกจับคู่ล่างอไม่ประสงค์ออกนาม ให้มันหนูลงไปแล้วเด้ อ๋อที่วิ่งบนอย่างเดียวอ๋อหนูยังบ่ได้ลงเลขล่าง <laughs> ซัมพ่อละแม่อันนี้เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวเนาะที่เพิ่นให้มาเนาะโอกาสขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่อีหลีเนาะค่ะหนูลงมามันหนูลงไปแล้วท่านผู้ชมว่ายังบ่ลงยังบ่ลงมาสั้นอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางทีมงานนำเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ นึกว่าไม่ลงไปแล้วบ่ได้ลงตัวนี้โอ้ยกลับขอโทษจริงๆนะคะ เอาเข้ากับมาเบิ่งกันเลยกับสนา เดี๋ยวเด้อแล้วก็พี่แอดเนตนะคะเดี๋ยวพี่แอดเนตลงให้วันนี้เลยชุดเน้นนะคะชุดเต็มก็เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งใหม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ FC เฮาว่าโอ้ยบ่เห็นดอกจะเขียนอีหยังดอกเพิ่นส่งข้อมูลมาให้ก็มาลงแบบนี้แม่บ่เห็นมาซั่น เอาเฮามาเบิ่งกันเลยที่นี่เนาะ สำหรับเลขล่างอย่างเดียวเดี๋ยวเบิ่ง DNA ก่อนเด้อ เบิ่ง DNA เก่าก่อนเลขล่างอย่างเดียว เป็นงวดที่เท่าใดให้เลขล่างอย่างเดียว เลขวิ่งล่างอย่างเดียวอไม่ประสงค์ออกนามนะคะต่อไปจะเป็นงวดที่ เท่าใดเฮ้อพี่ว่อง DNA เก้าหนูอยู่ไหนเนาะ11บอกหรือ12เด้อ เดี๋ยวจะบุญบังให้แป๊บเดียวค่ะเลขวิ่งล่างของออมไม่ประสงค์ออกนามนะคะมันก็ลืมตัวคุณแม่มันหลายแนวทางหลายป้าหนูลืมเลยจังใดสันดิ เดี๋ยวแป๊บเดียวเนาะ เลขล่างออมไม่ประสงค์ออกนามเนาะ ไปเทียง FC เสยว่าเจ้าของลงแล้วลงแล้วว่าสั่นโอ้ย เดี๋ยวเบิ่งในนี่ก็ได้ ลมเย็นดีเนาะมือนี่ลมเย็นดีมากเลยนะคะ เรียกวิ่งล่างอย่างเดียววิ่งล่างอย่างเดียว ของอไม่ประสงค์ออกนาม ดูใส่แล้วมัน เดี๋ยวเลือกเอาคุณพ่อแม่ใจเย็นๆแป๊บนึง มันก็ลืมที่ลูกก็เอาสมุดไปสีกแม่โอ้ย ลูกก็ดื้อดิเดี๋ยวนี้ ปกติไปไหนมาตั้งแต่ตองวดแล้วเด้แล้วก็เจ๊ใหญ่สั่งออกเด้อจ้า งวดล่าสุดวันหนึ่งหั่นเนาะ เดี๋ยวเด้อเบิ่งให้แป๊บหนึ่งหนูก็ลืมเหมือนกัน โอ้ยกราบขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่มากๆนะจ๊ะ อยู่ใส่น้อมบาดนี้ มาแล้วมาแล้วต่อไปงวดที่15สันดอกงวดที่15เนาะสำหรับเลขวิ่งล่างอย่างเดียวอไม่ประสงค์ออกนาม DNA เก่า DNA เก่ายังไม่เห็นนะคะมันจะเข้าเข้าหลุดหลุดนะคะ เดี๋ยวเอาเบิ่งให้แต่งวดที่แรกเลยเนาะสันเนาะ ว่าเข้าหลุดยังไงเลขวิ่งล่างอย่างเดียว เอาโอเคได้แล้วค่ะต่อไปงวดที่15นะคะบ่ต้องขอเขียนย้อนหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมจับคู่ให้ไปเลยนะคะสำหรับอไม่ประสงค์ออกนามงวดนี้นะคะ โอเค เลขวิ่งล่างอย่างเดียว วิ่งล่างอย่างเดียวอไม่ประสงค์ออกนาม อันนั้นเนาะแต่ที่ตูนเนาะอัน ทางแก๊สระเบิดเห็นไหมเนาะ ไม่ต้องย้อนหลังคงสิได้เบิ่งแล้วเนาะ สกาตามที่เมื่อเช้าใจบุญได้ลงคลิปอันหวยซองละพันของคุณพ่อท่านนี้เนาะค่ะลองพิจารณาดูนะคะนูว่าหนางามอยู่เลขจะบ่ออกเลขดังดอกงวดนี้สิออกจังใดบุ สิไปออกตัวจังใดบุนี่ โอเค พร้อมจับคู่ให้ไปเลยอาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะ จับคู่สองหางอีกเช่นเคยงวดนี้จะมาหรือเปล่าไม่รู้ ส่วนมากก็ต้องไปเน้นที่จับคู่หรอกค่ะเน้นที่วิ่งอย่างเดียวแต่ว่าจับคู่หางเดียวกับเขาโป่งเลยเด้อจ้าเด้อเอาวิ่งตัวเดียวนะคะเสียใหญ่หมื่นล้านเขาจับจ้องมองแล้ว วิ่ง6ตัวเดียวแล้วก็จับคู่ให้ด้วย ที่60 62นะคะ วงกลมไปเลยนะคะ อัดหนักๆได้เลยงวดนี้บางคนก็ถามว่าเอ้า ใจบุญเฮ็ดอีหยังคือมีแต่บอกว่าอัดหนักๆทุกคลิปทุกคลิปแท้ว่าซั่นเอ้าจักเจหนูวางไหนแล้ว <laughs> คอนเทนต์อีหยังนี่ว่าซั่น เอาคุณแม่ก็ต้องฟังดีๆจักหนูจะวางไหนเว้ยมาแล้วเลขล่างอย่างเดียวอ๋อไม่ประสงค์ออกนามบางสิบ่เนาะคุณแม่เนาะต่อไปงวดที่14นะคะงวดที่14เด้อ วิ่งล่างอย่างเดียวเป็นงวดที่14นะคะ เขียนไว้ก่อน นี่ งวดที่14พร้อมจดไปค่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันค่ะสำหรับเลขวิ่งล่างอย่างเดียวของออมไม่ประสงค์ออกนามนะคะ มาแล้วประจำงวดวันที่16พฤษภาคมเห็นบอกลืมเขียนหอดเบรกที่มือนี่เป็นหยังพี่ก้องเอ้ย16พค67นะคะ นี่แหละมันติถือเด็กมันเป็นทั้งสี่ตัว อ้าวแคบค่ะคุณแม่คุณพ่อ เลขร่างอย่างเดียวอไม่ประสงค์ออกนามพร้อมจับคู่สองหางแตกค่ะวิ่ง6ตัวเดียวนะคะประจำงวดวันที่16พฤษภาคม2567ให้มาแล้วค่ะไปเถียง FC เสยว่าลงไปแล้วลงไปแล้ว <laughs> บ่แมนค่ะกับขอตรวจขออภัยเนาะค่ะเพิ่งไล่ถามหาคุณพ่อเจ้าของตัวเลขคุณว่าพ่อยังบ่ส่งหนูจะไปลงได้จังได๋ว่าซั่นโอ้ย หลายอันหลายแนวทางหลายก็ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่จ้าเอาแคปค่ะชอบจัดขัดผ่านถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทางทีมงานเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาผู้ใดมีตัวจับดีๆเอามาจับค่ะถ้าบา60มันอาจจะมาดอก62มันอาจจะมามีตัวจับ6อื่นก็เอามาเบิ่งน้ำแน่หรือว่ามีตัวดีๆก็ส่งมาเบิ่งให้ใจบุญเบิ่งน้ำแน่ให้ถึกน้ำแน่งวดจะมานี่แต่ว่ามาตรงกันกับเลขหวยซองละพันเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ60และ62ตัวเน้นเพิ่นเลยเด้อแต่ว่าของเพิ่นมันเป็นบนเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าเลขส่วนมากของเขาจะเป็นบนนะคะแต่กับเขาบนล่างตลอด4หางนะคะล่าง4หางบน4หางนะคะเดี๋ยวหมุนแรงจะลองเสียงเลขอยู่มือนั่นค่ะที่คุณบอกคุณแม่โดน ถามเจบุญว่าเจบุญฝันว่าหยังติ ฝันว่าได้กินเบียร์สร้างอยู่เบิดขึ้นท่านผู้ชมยกกินหนูเลยว่าเอ้าสร้างมันหันหัวใส่กันตอนนั้นมันบ่ออกเก่าๆมันก็ออก92นี่ค่ะคุณแม่ นั่นล่ะ92วันนี้ก็น่าสนเด้อาจจะอวยหัวบ่อาจจะเป็น62 92บ่เอ้า แคปค่ะคุณพ่อคุณแม่นับ1ถึง3เด้อแคปเด้อค่ะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวออไม่ประสงค์ออกนามจะเป็นงวดที่14นะคะงวดเมื่อกี้หลุดเนาะ งวดเมื่อกี้หลุดนะคะงวดเมื่อกี้ให้9ล่างนะคะแต่หลุดนะคะ โอเคค่ะ นับ1ถึง3นะคะ capture เลยนะคะ1 2 3แคปค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เดี๋ยวพี่แอดเบสพี่แอดเนตเนี่ยใจบุญจะเอาเขียนให้เบิ้งตั้งแต่อันนั้นเลยได้อจ้าเด้อ ต่อไปงวดที่15สันตัวไปเขียนจังไดนี่เด็ นี่เด็งวดเมื่อกี้นี่ อันนี้ DNA เก่าไม่เข้านี่เดี๋ยวไปข้อมนุษย์หาจนตาตีตาล่าง งวดเมื่อกี้หลุดนะคะงวดที่14คือหลุดนะคะ กากบาทหลุดนะคะ งวดที่14หลุด งวดก้อนเข่าตรงๆ แล้วก็พร้อมจับคู่แต่งวดนี้เป็นงวดที่15นะคะ ลองดูนะคะ นี่งวดที่15เด้อ15งวดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เวลาพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวผมขออวยพรอวยชัยให้คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะว่าจะเป็นทางเพจทางช่องนะคะ สุขภาพแข็งแรงที่สำคัญเลยเดินทางไปไสผู้ใดที่จะเดินทางขึ้นมาจากกรุงเทพมื้อนี้ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นหนาวกันค่ะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ